So take a look on the wall, we're out of time. No, it ain't your fault. We're out of time. No, it's it at all. No, it's it at all. Take a look on the wall, we're out of time. No, it ain't your fault. We're out of time. No, it did it all. No, it did it all.
ตอนนี้พี่ก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ เย่ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกันก่อนนะนี่ก็คือเพิ่งถึงเลยแล้วก็หิวมากเดี๋ยวพี่ก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตะลุยคาเฟ่กันนะคะ เดี๋ยวจะอัดมาให้ดู ถึงแล้วนะคะ นี่ร้านนี้เลย อันนี้ก็คือทำเบเกอรี่นี่นะคะทุกคนพีทก็สั่งเป็นเบอร์สองก็คือเป็นอบไข่กระทะร้อนแล้วก็ทะเลด้วย น่ากินมาก แล้วก็เขาก็มีเมนูหลายอย่าง แล้วพีทก็สั่งเป็นอันนี้จ้ะ เป็นหน้าหมูขนมปังหน้าหมู หิวมาก อันนี้คั่วทะเลมาแล้ว ก็คือเป็นคั่วไก่ทะเล กระทะร้อนมาแล้ว ทุกคนก็คือน่ากินมาก ไม่ไหวจริง นี่ อืม ทุกคนดีมาก คำแรกก็อร่อย ไม่ได้เวอร์ อร่อยจริง
คำแรกและคำต่อ
วิจะหก นี่
Take a look on the wall, we're out of time. No, it ain't your fault. We're out of
ขนมปังหน้าหมูทุกคน เยี่ยม ตอนนี้พีทก็จะไปร้าน YELLOO นะคะ ก็เราก็กำลังเดินเดินอยู่ตามแมปนี่ไงร้านอาหารเช้านี่ YELLOO แล้วนะคะ ก็คือคนเยอะมาก จริงๆ
ละมุนละมุนครับ แต่ถ้าไม่ดื่มนมแนะนำเป็น Black Balance ครับ ตัวนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วก็ orange syrup แล้วก็โซดาครับเน้นสดชื่นครับ แล้วก็จะมี dirty นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำ nitro cold press ครับ เป็นน้ำผลไม้
นี่นะคะ คนเยอะมากทุกคนแบบเยอะแบบเยอะมากๆ แบบเยอะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวก็เราจะมาชิมอเมริกาโน่กันนะคะ อันนี้ก็แก้วประมาณแปดสิบบาท อืม ชิมเลย
พิมพ์จะ
อเมริกาโน่ก็ ก็อร่อย ก็เป็นรสชาติอเมริกาโน่ <laughs> อร่อยดีทุกคนก็คือมันเป็นที่ที่แบบถ้าถ้าถ้าแบบว่าจะมาเชียงใหม่ก็แบบอยากให้ก็ก็ก็ต้องมาป่ะเพราะตอนนี้เป็นร้านที่แบบฮิตๆไงก็แบบเราก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะไม่พลาดที่จะแบบเช็คอินเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปอีกคาเฟ่หนึ่งแล้ว ก็คือวันเนี้ย list คาเฟ่มาแบบเยอะมากก็เลยเก็บเก็บให้หมดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าร้านที่เราไปมันจะแบบมีที่นั่งไหมไง อ๋อเราต้องผ่าน ร้อนนิดนึง แล้วก็อันนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อ Component อันนี้นะคะพี่ก็สั่งเป็นชาพีชนะของร้าน Component ร้านเขาก็เป็นสไตล์แบบว่ามืดๆร้านเขามันมืดๆแต่ว่าแบบไฟมันก็ยังแบบสวยอยู่นะ จริงๆ ดูดิ พี่ชอบมากรูปที่พี่ถ่ายจากร้านที่เนี้ย ร้านเนี้ยสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดู ร้าน SELF นะคะ นี่
จะเป็นตัว Apple Crumble ค่ะ เราใช้เป็น Apple shrub แล้วก็ใส่น้ำแอปเปิล และด้านบนก็ top ด้วย
อันนี้ก็เป็นกาแฟสองอันที่พิชสั่งนะคะเขาบอกว่าเป็น signature ก็เลยสั่งมาลอง จะแบบมี crumble อยู่อันเนี้ย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบกาแฟนม นี่ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในร้าน SELF แล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปแล้วก็สั่งกาแฟมา เดี๋ยวพี่ก็จะมาลองชิมกาแฟดู นี่ ชิมนี้เลยนะ อันนี้ อันนี้ก็มีความส้มๆ แต่ว่าเป็น signature ของเขา แต่ว่ามีความส้มๆทุกคน แต่ว่าก็อร่อยนะพี่ว่าอร่อย เยี่ยม ร้านนี้กาแฟอร่อย อืม เดี๋ยวพี่ก็จะมาชิมตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องส้มมั้ง ทุกคนก็คือสับสนมาก มันมีอันนึงเขาบอกว่าเป็นส้ม พี่ก็ไม่รู้ว่ามันอันนี้หรือว่า หรือว่าอันเนี้ยที่ส้ม แต่ว่าอร่อยทั้งคู่ แต่พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมีส้ม เราคิดเองอ่ะ อันนี้น่าจะมีส้มมั้ง อืม งงๆ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้ามาร้านนี้ก็สั่งสองอันนี้แล้วกัน เนาะ Coffee or me Coffee อุ้ย พอ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนช้าง ที่ช้างอะไร ไม่รู้อ่านไม่ออก คือแบบว่ามันยากนิดนึง ก็จะไปพวกแบบของสานๆกันนะคะ
เฮ้ยแต่ผมอยากกินข้าวซอยจริงนะ
นี่นะคะก็จะเป็นแบบของสานๆตอนนี้พี่อยู่ในร้านกระเป๋าสานนะคะชิงคนเยอะมาก มีกระเป๋าสานมากมายหลายสิ่ง ตอนนี้พี่ก็เดินมาอีกคาเฟ่หนึ่งแล้วนะคะ ชื่อว่า The Localist นะ ก็อยู่แบบถนนแบบช้างมอยเหมือนกัน นี่มันอยู่ตรงนี้นี่นะคะทุกคน นี่มีของอันนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งนี่ ร้านนี้ค่ะ
ช้างม้อยไม่ใช่เหรอวะ
เรายังถกเถียงกันอยู่ว่าเราเรียกว่าช้างมอยหรือช้างมอย พี่ก็
ช้างม้อย
พี่ก็ไม่มั่นใจนั่นแหละ อยู่ช้างอันนั้น คือครั้งที่แล้วที่มาก็พูดไม่ถูกว่ามันช้างมอยหรือช้างมอย ไป
ด้านบนไง
เป็นชาที่มี pineapple นะคะ แล้วก็เป็น green milk tea ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่บนรถแดงก็เราก็กำลังจะกลับนิมมานแล้ว เพราะว่าอยากไปเดินเล่นแบบแถวนิมมานเนาะก็รถแดงที่นี่มันก็แบบค่าเรียกว่าอะไรค่าโดยสารเนาะแบบว่าเออมันประมาณแบบว่าสามสิบสี่สิบประมาณนี้ห้าสิบห้าสิบอืมถ้าแบบไกลๆหน่อยก็จะห้าตอนนี้เราก็อยู่ในนิมมานแล้วนะคะ
ถ้ามา
ข้างหน้าก็คือเป็นต่องเต็มโต๊ะนู่นตรงนู้น อันนี้นะคะพีชก็สั่งเป็นตัว signature ของเขาก็จะเป็นชื่อว่า Moon on My อันนี้ นะคะเป็นแบบนี้อันนี้ข้างบนข้างบนเป็นไอศครีมด้วยเขาก็ อันนี้ก็เป็น signature เหมือนกันก็ชื่อว่า Grown Morning แล้วก็อันนี้ก็เป็นชาเออเกนะคะ ทุกคนตอนนี้พีชก็อยู่ใน Groon แล้วนะคะก็สั่งกาแฟมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันอันเนี้ยมันก็เป็น Moon on My ใช่ข้างบนมันก็จะแบบมีไอติมด้วยก็คือถ่ายรูปจนแบบไอติมแบบจะละลายแล้วอะ นี่ พีชก็ได้โต๊ะมุมที่แบบเป็นอย่างนี้ ชึบ อ่ะข้างหลังเป็นอย่างนี้ ก็คือร้านนี้ก็คือทำเหมือนที่เกาหลีเลย แล้วพี่ก็แต่งตัวสีแบบโทนครีมครีมมามันก็แบบว่าเข้ากับร้านนะนี่ ได้อยู่เนาะ วันนี้พี่แต่งหน้าแบบ ชมพูชมพูมากเลย ทุกคนอันเนี้ยเขาบอกผิดว่ามันเป็นแบบว่าเป็นเป็นไอติมใช่ปะ แต่ว่าพอพีชแบบตักมามันก็แบบ ดูดิมันเหมือนเป็นครีมครีมเลยอะแต่ว่ามันเป็นครีมมากกว่า เนี่ยอร่อย อันนี้ก็แก้วละประมาณ ร้อยสามสิบอันนี้แก้วละร้อยสามสิบอะไรเงี้ยอืม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ Good Morning Good Morning เขาบอกว่าเป็น feel แบบว่า dirty เดี๋ยวเราก็จะชิมให้ดู อืม ทุกคนอันนี้อร่อยมันมีความแบบหอมหอมนัวนัวๆแบบน้ำผึ้งเนาะหวานหวานอันนี้อร่อยอันนี้ประมาณแบบร้อยสิบบาท เลิศสองอันนี้ก็คือแนะนำให้กิน Good Morning อร่อยส่วน Moon on My ก็ ก็อร่อยดีเป็นเหมือนกาแฟแบบมีครีมครีมแต่ว่าจะไม่ได้แบบหวานเท่าอันนี้นะจะไม่ได้หวานเท่า Morning อืม เยี่ยม ตอนนี้เราก็มาร้านแฟดนะคะนี่ อะไรอ่ะ
เป็น ginger ale กับ sparkling ครับจากฟาซ่า
อ๋อ อันเนี้ยตรงครีมข้างบนอะมันจะแบบมีความแบบรู้สึกว่ามันเค็มนิดนึงแต่ว่าอร่อยนะคือแต่พี่ก็ไม่ค่อยรู้ว่าว่าจะแบบอธิบายรสชาติถูกหรือเปล่า <laughs> กลัวเหมือนกันแต่ว่าอร่อย อืม
เจนอันนี้เจนกินได้
อะไรอะ แบบมันจะมีความแบบมันจะมีความแบบเค็มๆนิดนึงแต่ว่ามันได้มันอร่อย
Girl 어디가 너무 쳐다봐서 미안해. 근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸 몸 몸매 몸 몸 몸매 몸 몸 몸매 yeah. 너의 몸 몸 몸매 몸 몸 몸. Alright, yeah, yeah. 네 앞에 서면 비욘세 엉덩이도 납작해 답답해 시원하게 그냥 가.
ตอนนี้พีก็อยู่ในคาเฟ่แล้วนะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่บอกว่าพีบังเอิญเดินมาเจอเนี่ยมันก็ชื่อว่า Summer Sweet Pea นะ ร้านบอกว่าน่ารักมากแล้วก็พีสั่งมาเป็น hazelnut latte นะคะ คือ hazelnut latte ก็คือเป็นกาแฟที่พีชอบมากแบบมากๆ ถ้าเกิดว่าเจอร้านไหนมี hazelnut latte ก็คือต้องสั่ง ก็เจอร้านนี้ชอบมาก เลิศ ทุกคนก็คือวันนี้พี่ถ่ายรูปมา ได้สามร้านแล้วนะคะ คือได้เยอะมากแล้วก็มันก็เป็นการแบบว่าเรียกว่าอะไร adapt เสื้อผ้าที่เรามีที่เราใส่มาวันนี้ ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นสามชุดได้ เลิศมากจริงๆวันนี้เราก็มาคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าไลบาว
Fucking with us. This ain't D J Mustard, this is Grain on the beats. Bitches say O M G, we do it properly. Hold on, wait a minute, girl. 어디가 너무 쳐다봐서 미안해. 근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸.
นี่ก็เป็นพิซซ่าแบบว่า cold coffee มาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกาแฟมะพร้าว น่ากินมาก ก็คือเราก็คือตะลุยคาเฟ่ไม่หยุดก็อันนี้ร้านสวยนะ นี่ อยู่นิมมานนะคะ อันนี้นิมมานซอยอะไรนะ
อืมอยู่ใกล้ใกล้สิบเจ็ดอะ
อยู่ใกล้ๆซอยสิบเจ็ดเลย มาง่าย ร้านสวยเยี่ยม เดี๋ยวพี่ก็จะมาชิมอันนี้นะคะ พี่ชอบนะ มันเป็นแบบกลิ่นมะพร้าว ปกติชอบกินกาแฟมะพร้าวอยู่แล้ว พวกแบบกาแฟเวียดนามอ่ะ เออ เป็นมะพร้าวอร่อย ชอบมากแนะนำ cold coffee อันนี้ที่เป็นมะพร้าวร้านไรบาวนะคะ อร่อย
어디가 너무 쳐다봐서 미안해. 근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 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 yeah. 너의 몸, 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 Oh yeah, let me see, let me see.